สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับสวัสดี เอฟ ซี หมอลำไกลหน่อยโอ้วันนี้มากคำแน่พี่น้อง เจิมจะมืดแล้ว พาพี่น้องมามองเก้าแล้วครับมองสร้อยเขาตะโร่นี่แหละแม่ของขายบักหลายเลย บรรยากาศทางเขาครับโอ้ใส่กออีสานพี่น้อง แม่วันนามาเด้อสาวสองครับแวะซื้อเด้อ อันนี้เป็นขนมญี่ปุ่นนะครับขนมโตเกียว โอ้ของขายหลายพี่น้องคือเก่าละมองขายอ่ะ เพียบเพื่อเอา ร้านนี้มันขายน้ำผลไม้แซ่สด แรงมาแวะให้กำลังใจพี่น้องแม่สวัสดีครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาขนมจีบ ข้าวต้มเอ้ย ถั่วต้มเอาไว้เลยกับแก้ม โอ้ ใส่กรอกพี่น้องลูกชิ้นลูกชิ้น สุดยอดเลย เจอกันนะครับพี่น้อง แต่วันนี้ผมว่าเป็นชุดของทีมงานชุดใดครับพี่น้องไม่มีไม่มีบัตรออนไลน์นะครับพี่น้องครับ มาหอดหน้าประตูแล้ว ไม่ใช่ทีมงานของพระพระประแดงครับพี่น้องครับ ตรงนี้เป็นทางเขาพี่น้องครับทางเข้าเก็บบัตรแม่นี่ผู้สาว แดนเซอร์ตัวนี้นี่ครับ ทีมงานอลังการพี่น้องโอ้ของกินเพียบเลย ฝากพี่น้องไม่กำลังใจนะครับเมื่อแรงอยู่ที่ ซอยเขาตะโรนะครับพี่น้องครับที่เดิมครับพี่น้องครับ เพิ่นตั้งระบบแล้วหมดแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โหเวทีปีนี้แม่ง ประถมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องโอ้โหอลังการ เพิ่นใส่รถหกเพิ่นใส่รถสี่ล้อน้อยพี่น้องเป็นรถเครื่องปรุงนะครับ ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องหมอลำหมายเลขหนึ่งครับ ซึ่งนะผู้บริหารหนุ่มไฟผู้บริหารก็เป็นดาบสอคือเก่าพี่น้องครับ คนนะครับโอ้ อลังการพี่น้องจะเสร็จแล้วเออ เอง อ่ากำลังเดินสายแล่นอยู่ โอ้อลังการพี่น้อง เพิ่นได้นะเพิ่นไม่ได้ทดสอบระบบไฟเขาเบิ่งงามงาม เครื่องเสียงว่าจะเป็นชุด พี เอ นะครับเป็นลำโพงของวอเทคทั้งทั้งระบบเลยนะครับ ประถมบันเทิงศิลป์ปีนี้โอ้ป้ายอลังการพี่น้อง ป้ายไฟเป็นเปลี่ยนใหม่ฉากเฉกเปลี่ยนใหม่หมดตัวนี้ โอ้เมื่อคืนนี้ต้องแสดง ให้กำลังใจครับ หมอลำใจเกินร้อยนะครับเมื่อคืนครับพี่น้องอู้ เพิ่นโดนพายุฝนครับพี่น้องครับเวทีเป็นพังเลย หมอลำใจเกินร้อยนะครับพี่น้องครับทีมงานของบอดบอย ซอแอนอลังการงานสร้างครับบ่มีฝนครับพี่น้องครับแห้งครับ บรรยากาศดี โอ้ ลงทุนแต่ละปีบ่แม่นธรรมดานะครับ แต่ว่าฉากตรงนั้นก็ยังเหลือคือเก่าพี่น้องแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนฉากใหม่นะครับตรงจุดนี้ ดาบสอเราเป็น เราเน้นฉากกันแล้วพี่น้องสวยอลังการครับ โอ้สวยสวยสวยพี่น้องครับ อย่างเหมือนเดิมพี่น้องครับ นี่เป็นผู้สาวแดนเซอร์นะครับพี่น้องครับสาวแดนเซอร์ครับ ส่วนมากก็มีแต่สาวสองละพี่น้องครับเพิ่นไปอาบน้ำแต่งตัว โอ้หลายครับพี่น้องครับ สมัยนี้ฮะ ผู้สาวอีหลียากครับพี่น้องครับเบิ่งครับบรรยากาศดีครับสวยงามครับพี่น้องฝากเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดกำลังใจให้ไก่น้อยด้วยนะครับพี่น้องกดติดตามให้ผมด้วยครับ อลังการงานสร้างครับพี่น้องครับที่เขาสร้อยเขาตะโร่ครับหมองเก้าครับพี่น้องครับ ซอยเขาตะโร่วันนี้วันที่หกนะครับพี่น้องครับหกตุลาครับพี่น้องครับ มาพบพอกับทีมงาน ประถมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องนำ ผู้บริหารเป็นดาบสองเป็นคุณพอสอนะครับพี่น้องครับ แต่ผมไม่ทราบนะครับพี่น้องครับ จุดจุดขายนี้เป็นจุดจุดเครื่องดื่มนี่เป็นของ ทีมงานใดผมไม่ทราบครับพี่น้องครับไม่น่าจะเป็นทีมงานของพระประแดงครับถ้าพระประแดงนี้ ไม่ใช่แบบนี้นะครับพี่น้องครับ อืม รถฉากครับพี่น้องครับ รถเก้าอี้ยังม้อนเข้ามานะครับพี่น้องครับ ยังรอรถเก้าอี้อยู่ตัวนี้เป็นรถมิกนะครับพี่น้องครับบริเวณดีครับพี่น้องครับ บ่มีฝนดอกพี่น้องแห้งดีครับ อืมพอดีรถเพิ่น รถ จอ แอล อี ดี นะครับรถคันนี้ เรียบร้อยเมื่อไหร่พี่น้องโอ้อลังการงานสร้างปีนี้ปฐมบันเทิงศิลป์ ไม่ว่าจะเป็นวงไหนพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นวงไหนๆพี่น้องครับทุกวงครับพี่น้อง เป็นการลงทุนมิตรหลักล้านนะพี่น้องหมอลำครับโอ้ อลังการนี่เลย สวัสดีครับป๋ามาขึ้นเล่นอยู่ไสป๋า
มาตะพุทธครับ
พอฝนน้ำเขาบ่มาขึ้น
พ่อครับ
พอแห้งบ่
เติบอยู่มันบ่มีลม
โอ้โชคดีไปเนาะ แห้งพึ่งเปิดฤดูกาลไหมโอ้เห็น เห็นใจเกินร้อยเพิ่นห้างเหมือนเลยป๋า
พอและตนเพิ่นอยู่ครับ
ครับหมดหลายล้านนี่แหละเนาะ
บ่อยากให้ไผพ่อดอกไผพ่อก็บ่ดีครับ
แม่นแม่นครับ มันมันแห้งเนาะป๋าเนาะ ขนาดเซฟตี้มาสมองก็ยังลมโอ้ เนาะ นี่ครับโอ้ ปีนี้ลงทุนหลายครับนี่เป็นประถมบันเทิงศิลป์พี่น้องครับ ทุกวงที่มาซอยเขาตะโรไก่น้อยต้องมา อ่าเฮ็ดมาทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับพี่น้องครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องครับบ้านเฮา พี่น้องซึ่งเพิ่นมา on tour นะครับพี่น้องครับ เป็นวงนี้เป็นครั้งที่สามครับพี่น้องครับบริเวณในจุดๆนี้ครับเป็นครั้งที่สามแล้ว ซึ่งวงที่มาครั้งแรกครับเป็น สาวน้อยครับพี่น้องครับสาวน้อยนะครับพี่น้องครับเพชรบ้านแพง แต่เมื่อนั้นผมบ่ได้ผมมาทายแล้วพี่น้องผมติดภารกิจก็ดันไปกดลบออก วงที่สองที่มานี่เป็น หมอลำใจเกินร้อยนะครับพี่น้องครับ ยังเหลืออีกหลายวงครับพี่น้องที่บ่ทันมาครับไม่ว่าจะเป็น อ่าหมอลำเสียงวิหกครับพี่น้องระเบียบวัฒนศิลป์ ยังเหลืออีกหลายวงครับพี่น้องครับที่บ่ได้มาครับว่าจะเป็นใหม่พัชรี ไปเบิ่งกันแน่นอนละพี่น้องวันนี้โอ้ นี่นะครับ กว่าสิเป็นหมอลำได้โอ้พี่น้องครับอลังการ การติดตั้งนะครับพี่น้องครับฝากพี่น้องได้เห็นแล้วฝากพี่น้อง กดติดตามให้กันหน่อยน้ำเด้อครับอลังการฉากเป็นอุ้ยพี่น้องครับปีนี้ครับ ยิ่งใหญ่ สมซาสมลือว่าพี่น้อง เนาะ ฝากมาให้กำลังใจมือแรงครับพี่น้อง อยู่ที่ปากทางเขาตะโรเด้อพี่น้องครับเนาะเส้นพัทยาใต้นะครับพี่น้องครับ มาให้กำลังเชียร์กำลังใจมาให้ สนับสนุนกันพี่น้องครับหมอลำบ้านเฮาพี่น้อง เพิ่นยังตั้งบ่แล้วดอกพี่น้องครับ ครับยังตั้งไม่เสร็จนะครับโอ้ ถือว่า สวยงามเหมือนกันพี่น้องครับอลังการหลาย ไกลหน่อยมา ทุกครั้งนะครับพี่น้องครับ <coughs> อ๋อ ฝากพี่ฝากน้องมาให้กำลังใจเด้อครับผม โอ้อลังการพี่น้องครับ สวยงาม บริเวณดีครับพี่น้องครับ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนี่ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนครับพี่น้องครับ ที่มาให้กำลังอกกำลังใจแรกนะครับผม ที่นี่ครับร้านตรงนี้แหละครับพี่น้องครับ ซอยเขาตะโรครับพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องมาให้กำลังใจครับ สาวสองมาเบิง ประถมบันเทิงศิลป์หมอลำบ้านเฮานะครับพี่น้องครับอลังการสุดๆอยู่แล้ว เอาขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนครับเจอกัน เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับเบิ่งมาแค่หน่อยสิภาพเบิ่งหมอลำขนาดไหนขอบคุณครับ